ยี่สิบเอ็ดธันวาครับ วันนี้ครับขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสามนาที
ยังไม่ตายโลกยังไม่เห็นแตกเลยกูอยู่รอดผมรอดโลกไม่แตกโลกไม่เห็นจะแตกเลยใครบอกว่าโลกแตก พูดเองเออเองทั้งนั้นไม่เห็นโลกแตกเลยผมอยู่เนี่ย
มันยังไม่ตาย โลกไม่เห็นแตกเลย
แตกเลย
ไม่ตายหรอกค่ะ
โลกไม่เห็นแตกเลย
ยังไม่ตายเราไม่เห็นแตกเลย ยังไม่ตายเราไม่เห็นแตก
แตกเลย
ยังไม่ตายเราไม่เห็นแตก
เลย
ยังไม่ตายโลกไม่เห็นแตกเลยเว้ย ยังไม่ตายเราไม่เห็นแตกเลยเว้ยเฮ้ยจุ่มเว้ยเบา
ยังไม่ตายโลกยังไม่แตกเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายโลกไม่เห็นแตกเลยอยู่นี่
เฮ้ยโดนเท้าจะตายเลย
อยู่นี่องค์การนาซาผมอยู่นี่เอ้ยโลกจะแตกยังไม่แตกเด็กไทยยังอยู่ปลอดสบายผมไม่แตก โลกไม่แตก
ไม่แพ้
ยังไม่ตาย
แกจะตายด้วยฝ่าเท้าฉันเหรอ
ใครบอกจะตายไม่แมนตายเว้ยโลกไม่แตกแหละ สวัสดีครับ